อืม โอ้ยสั่น อืมอืม สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้มาอยู่กับเปเล่หน้าแปลกแดกทุกอย่างจ้าพี่น้อง ตำหมักหุ่ง ใส่ตอนปลาแดกเบิ่ง อืม ตำหมักหุ่งใส่ตอนปลาแดก อืม สุดยอด ตำเอง ปลาส้ม โอ้ มีขายคือเก่าเลย ปลาส้มปลาแดกขายคือเก่า ใครอยากได้ทักเลยจ้ะ พิมพ์คำว่าสนใจ อืม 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 อือหือ มันหุ่งกับกรอบกรอบ อืมโอ้ยสั่น อืมอืม อืมตำบักหุ่ง สุดยอด มา อืม ตำอันที่พริกสวนพี่น้องพริกพริกหน่อยนะพริกหนูหน่อยนะ อืม สุดยอด เอาละพี่น้อง คลิปนี้ไปเล็กก็ขอฝากพี่ฝากน้องก็ไลค์กดแชร์กดติดตามเปเล่หน้าแปลกทุกอย่างแล้วกับเปเล่หน้าแปลกทุกอย่างสองจ้ะพี่น้องใครสนใจสินค้า ปลาส้มตอน อืมเป็นชิ้นใช่ส้มตอน ส้มตอนส้มสวายส้มไข่ปลาส้มขี้ปลา แล้วก็ส้มปลาตะเพียนพี่น้อง มีคือเขา แล้วก็ปลาแดกนะจ๊ะ ใครสนใจพิมพ์คำว่าสนใจเลยจ้ะ สวัสดีจ้า